ไปดูภาพนี้ก่อนนะภาพนิ่งก่อนนะ ภาพนิ่งเนี่ยนะคะภาพนิ่งภาพนี้ Exclusive ที่นี่ที่เดียวแนวหน้าออนไลน์อย่างเดียวภาพนิ่งเนี่ยนะคะด้านหน้าเนี่ยคือรองศาสตราจารย์นายแพทย์พัฒน์อ่องจริต หรือเรียกกันว่าพี่โหน่งพี่พัฒน์ส่วนด้านหลังนี่เป็นเจ้าหน้าที่อันนี้ก็ไม่ทราบเจ้าหน้าที่จากทางจุฬาหรือเจ้าหน้าที่จากทาง สำนักนายกก็ไม่ทราบได้แต่คนหนึ่งใส่เสื้อสำนักนายกอ่ะอีกคนหนึ่งน่าจะเป็นจุฬาแต่ว่าคุณหมอพัฒน์เนี่ยเป็น heart หมอหัวใจ
อืม
คุณหมอพัฒน์เนี่ยเป็นหมอหัวใจของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แล้วก็เป็นหมอหัวใจแบบเก่งมากอ่ะเก่งในเรื่องของการผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจ ใช่ไหมนี่คือเที่ยวบินเที่ยวแรกในโครงการหัวใจติดปีกซึ่งเป็นโครงการที่หมอพัฒน์ทำกับเพื่อน มา 12 ปีแล้วเพื่อนชื่ออนุทินชาญวีรกูล
ครับ ซึ่งเป็นนายก
ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นวันนี้เพื่อนต้องออกมาจากสภา
สภาอ่า
แล้วก็ไปที่ M7 แล้วก็ถอดเสื้อสูทและเปลี่ยนเป็นใส่เสื้
เสื้อกั๊กเสื้อกั๊กลม
อกั๊ก เสื้อกั๊กผ้าร่มแล้วก็ใส่หมวกแล้วก็เป็นนักบิน
อืม
วันนี้ใส่หมวกอีกใบหนึ่งเป็นนักบินพอถอดหมวกนี้ก็เป็นนายก
อ่า
เดี๋ยวกลับมาเป็นนายก
สวมหมวกหลายใบ
สวมหมวกสองใบเท่านั้นเองนายกกับโครงการหัวใจติดปีกหมอพัฒน์เนี่ยความที่ได้รูปนี้มาเพราะว่าหมอพัฒน์นี่ก็แบบดูตาสิ
นักบิน อ่า
เสร็จแล้วคือ คุณพ่อหมอพัฒน์ใช่คุณพ่อหมอพัฒน์ก็เป็นอาจารย์หมอหัวใจคุณแม่ก็เป็นคุณหมอค่ะ ใช่ไหมทีนี้ ไปดูตอนที่นายกรัฐมนตรีออกจากสภาแล้วถึง M7 คลิปนี้ค่ะ รถนายกมาหมอพัฒน์ไปรอที่ M7 กับทีมนะคะทีมที่จะต้องมีกระป๋องน้ำแข็งไปด้วยอ่ะ น่ะถอดเสื้อสูทเลย ถอดเสื้อสูทนะจ๊ะ ก็จะมีตำรวจมาดูแลนะคะ มีตำรวจมาดูแล แล้วก็เปลี่ยนเสื้อเราก็ต้องเอา กระเป๋าเอกสารที่จะต้องเป็นตารางการบินเวลาการบินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่จะต้องติดตัวมาตลอดอันนี้ก็จะเป็นนักบินแล้ว อันนี้ไม่ใช่เป็นนายกรัฐมนตรีไม่ใช่เป็นหัวหน้าพรรคละ
ต้องแต่งตัวให้ ทะมัดทะแมงแล้ว
นี่เป็นนักบินละ
อ่าเสื้อกั๊ก
เป็นนักบินแล้วใส่เสื้อที่จะขึ้นบิน
ครับ
สองคนนี้ก็เป็นเพื่อนนักเรียนเรียนมาด้วยกัน
อ่า
คนหนึ่งไปเรียนวิศวะอีกคนหนึ่งไปเรียนแพทย์
โอ้ยเช็คกระเป๋า
นี่ก็จะขึ้นไปนี่คือ M7 ที่คุณทักษิณลงมาขึ้นไปลงมานั่นแหละที่เดียวกัน
อ่าอ่า
M7 คือที่สำหรับเครื่องบิน private jet แล้วเดี๋ยวก็จะขึ้นรถไปแล้วก็ไปที่ลานจอดเครื่องบินเห็นไหมมาต้องเอ็กซเรย์เห็นไหมเป็นนายกก็ต้องเอ็กซเรย์ตามระเบียบทุกอย่างใช่ใช่
ตามระเบียบทุกอย่างเรื่องความปลอดภัยครับนะฮะอืม
พอเอ็กซเรย์เสร็จแล้วเนี่ยออกไปเนี่ยก็จะขึ้นรถแล้วก็ไปที่เครื่องของตัวเอง
อ่า
เสร็จแล้วก็บินไปวันนี้เนี่ยนักบินชื่อนายอนุทินชาญวีรกูล มีนักบินผู้ช่วยหนึ่งมีนักบินผู้ช่วยไม่มีไม่แน่ใจแต่ว่าผู้โดยสารเนี่ยก็จะเป็นคุณหมอพัฒน์แล้วก็ผู้ช่วยเห็นไหมเพื่อนกอดเป็นกลมเลยแล้วก็จะไปที่จังหวัดเลยไปผ่า
อืม
heart ไปผ่าเอาหัวใจออกหมอพัฒน์จะผ่าเอาแล้วก็จะใส่ในกระติกน้ำแข็งมา
อืม ครับ
นะคะเสร็จแล้วก็จะขึ้นเครื่องบินในระหว่างนี้นักบินนายอนุทินเนี่ยก็จะต้องหาที่หลับที่นอนเองเพราะเขาจิตอาสาไงก็หาที่หลับที่นอนเองก็จะหาแบบอาจจะเป็นที่พักแบบโรงแรมใกล้ๆหรืออพาร์ตเมนต์ใกล้ๆหรือถ้าบางโรงพยาบาลเนี่ยจะมีเตียงแพทย์เตียงที่นอนก็คือเตียงคนไข้นี่แหละ
อืม อ่า
ซึ่งคุณอนุทินก็นอนบนเตียงคนไข้
ก็พักที่นั่นเลย อ่า
นอนห้องพยาบาลอ่ะนอนห้องคนไข้แล้วพอได้เวลาแบบนั่นดูนั่นดูนี่หรือหลับไปพอได้เวลาปุ๊บเนี่ยก็จะมีพยาบาลมาปลุกว่าคุณหมอในอีก1 ชั่วโมงจะเสร็จ อีก2 ชั่วโมงสมมติอีก2 ชั่วโมงจะเสร็จเขาจะมาปลุกละเขาก็จะขึ้นมาแล้วก็จะนั่งรถออกไปที่สนามบินหมอพัฒน์เนี่ยก็จะนั่งรถแล้วไปเจอที่เครื่องบินแล้วเขาจะพาคุณอนุทินเนี่ยนักบินอนุทินเนี่ยกัปตันเนี่ยก็จะพาคุณอนุทินคุณหมอเนี่ยกลับที่
อืม
M7 ก็จะมีรถมารับรถคันหนึ่งก็รับกัปตันอนุทินไปที่สภาไปเป็นนายกรัฐมนตรีรถอีกคันก็มารับหมอพัฒน์ไปที่จุฬาเอาหัวใจที่ผ่ามาได้ไปให้คนไข้ที่รออยู่
อืม
เขาบอกว่าข้างหลังๆเนี่ยมีฝากมาด้วยนอกจากจะได้หัวใจแล้วเนี่ยได้แก้วตาได้อย่างอื่นมาด้วยได้
อืม ครับอวัยวะอื่นๆ
อื่นๆมาด้วย
ฮะ ที่จำเป็น
แล้วในถังเนี่ยที่ใส่เนี่ยเขาก็ทุกครั้งที่ลงจากเครื่องบินปุ๊บเนี่ยเขาจะถ่ายรูปกันเป็นประจักษ์พยานไว้ว่านักบินนะคุณหมอพัฒนะคุณหมอผู้ช่วยนะคนถือถังนะพยาบาลนะก็จะถือถังแล้วถ่ายรูปกันในถังนั้นนะมีหัวใจก็ใช้เวลาแค่วินาทีเดียวก็จบปุ๊บเรียบร้อย
อืม
ทั้งหมดนี้เนี่ยเขาทำมา12ปี
อืม
ไป12ปีที่มันเริ่มต้นจากว่าคุณหมอพัฒน์เนี่ยก็บอกก็เล่าให้เพื่อนฟังว่า วันหนึ่งเนี่ยไปถึงก็ไม่ทัน ถึงทันกลับมาไม่ทัน
อืม
บางทีเสียหายบางสูญเสียเวลาแบบมันต้องรอเครื่องบินอ่ะ คุณอนุทินว่าต่อไปนี้ไม่ต้องรอ เราจะบินให้พัดเอง เช้าตื่นมาเขาก็นึกว่าเดี๋ยวคงแบบคุยกันมงเล่าอะเนาะบอกว่าเขาโทรกลับมาเลยว่าตารางจะแบบหัวใจบอกเรามาเลยเราจะได้จัดตารางให้ตอนนั้นเขาก็เพิ่งจะตั้งพรรคใหม่ๆอะนะ
ครับ
ก็ยังไม่มีอะไรทำก็บินกันใหญ่เลยบินกันแบบบินกันแทบวันเว้นวันอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็บินไปนู่นบินไปนั่นบินไปนี่บินไปหลายจังหวัดมากทำมา12ปีเครื่องบินออกเองน้ำมันเครื่องบินออกเองที่จอดเครื่องบินออกเอง
อืม
เพราะมันจะต้องเสียค่าจอด
อ่า
ที่พักออกเองอะไรออกเองหมดเลยจุฬาไม่ต้องมายุ่งเลยเขาเพียงทำหน้าที่แบบบินไปบินมาบินมาบินไปแล้วก็จุฬาให้เข็มกาชาดมาอันนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้วันหนึ่งเนี่ยเขาก็มีการสัมมนาก็ขอบคุณผู้มีอุปการะคุณเขาก็ขึ้นไปพูดก่อนเป็นนายกอะนะคุณอนุทินบอกว่าผมไม่ใช่คนดีเด่นดังอะไรผมเป็นเพียงแค่คนขับรถ คนที่ดีเด่นดังก็คือคุณหมอทั้งหลายนั่นแหละ
อืม
ที่เป็นคนที่เอาหัวใจจากคนคนหนึ่งผู้บริจาคที่สำคัญที่สุดคือผู้บริจาค ให้หัวใจคุณหมอเอาหัวใจแล้วมาใส่ให้อีกคนหนึ่งคนเนี้ยเนี่ยเขาก็จะเนี่ยเขาบอกว่าผู้ให้หัวใจนั่นคือคนสำคัญที่สุด
ครับ
ผมก็เป็นแค่คนขับรถรับส่งเป็น messenger รับส่งในนี้มีหัวใจเนี่ยในกระป๋องเห็นไหมมีหัวใจ เนี่ยนะทุกคนเนี่ยไปด้วยกันทำอย่างเงี้ยมา12 ปีปีนี้เป็นปีที่13แล้วแล้วทำจากความเป็นเพื่อนอ่ะนี่คือนักบินบินเองเครื่องบินตัวเองน้ำมันตัวเองแล้วทำมา10
อืม
กว่าปีแล้วก็ยังคงทำต่อไปทีนี้ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้เรื่องราวเนี่ยไปรับจากกาชาดคนนั้นไม่ใช่ชัชชาตินะคะคนนั้นอาจารย์จันจาย
อาจารย์ฉันชายคู่แฝด
อาจารย์จันจายเนี่ยแกบอกว่าแกไม่สำคัญเลยแกเป็นแค่คนขับรถ
อ่า
คนสำคัญที่สุดคือผู้บริจาคที่มีน้ำใจงดงามและคุณหมอผู้ซึ่งพยายามที่จะทำ เขาเองแบบเป็นคนคนหนึ่งที่แบบเป็นผู้ส่งผ่านเป็น
อ่า
messenger ทีนี้เล่าให้ฟังก็คือว่ามิได้ว่าจะมาประจบประแจงยามที่ก็เป็นนายกรัฐมนตรีแต่เรื่องนี้รู้มา10 กว่าปีแล้วเพราะว่าพี่เนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับคุณหมอพัฒน์ เราก็ได้รู้เรื่องนี้มานานละว่าเขาแบบนั่งเครื่องบินมีคุณอนุทินเนี่ย
อืม
ขับเครื่องบินไปเพื่อนพี่อ่ะพี่อุ๋ยสมัยอยู่แบงคอกโพสต์เคยไปสัมภาษณ์แกเรื่องนี้แกอายมากแกไม่กล้าพูดแกไม่อยากพูดแกบอกแกกลัวคนหาว่าแบบทำบุญเอาหน้า ก็ไม่อยากเล่าภารกิจอันเนี้ยโรงพยาบาลจุฬาเรียกว่าหัวใจติดปีกเป็นภารกิจหนึ่งของคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะที่บินรับส่งอวัยวะเพื่อต่อชีวิตผู้ที่รอคอย คือไม่ค่อยเริ่มตั้งแต่ปลายปี57 57มันเป็นต้นมาเลยแล้วก็ทุกครั้งเนี่ยนะคะไม่ว่าจะดึกดื่นอย่างไร เมื่อพัดโทรหา คุณอนุทินจะไม่เคยมีคำปฏิเสธเลย นะคะไม่ว่าจะดึกดื่นเที่ยงคืนอย่างไรคุณอนุทินไม่เคยมีคำปฏิเสธเลยอย่างเช่นเมื่อคืนนี่คือ4 ทุ่ม 4 ทุ่มเขาอยู่สภาไหม
4 ทุ่มสภายังไม่เลิกหรือไหม
คุณหมอพัฒน์เนี่ยก็ไล
อ่า
น์ไปหาคุณอนุทินบอกว่า พรุ่งนี้มีสภาไหม เราจะไปรับหัวใจจังหวัดเลย
อืม
คำตอบคือได้ แล้วพัดก็บอกว่าพรุ่งนี้นะนี่คือภารกิจแรกหลังจากเป็นนายกรัฐมนตรีภารกิจหัวใจติดปีกครั้งแรกหลังเป็นนายก เขาก็ไลน์มาหาเราเราบอกว่ามันจะไปได้ยังไงอ่ะพัดไปไม่ได้ก็อยู่สภา เราก็จะฉากกันแบบเนี้ยเขาเอามีดฟันกันจริงๆเลยนะไม่ได้มีดไม้ลงลิเก
แล้วเป็นแมตช์สำคัญด้วยนะ
แมตช์สำคัญด้วยนะเขาบอกไม่รู้สินะ คือเขาก็บอกเราว่าเขาจะไปอ่ะเลยว่าเป็นไปไม่ได้เมื่อกี้เนี่ยพัดเขาส่งคลิปมาแล้วบอกว่านี่คลิปวันไหนเหรอเมื่อกี้พี่
อ่า
เมื่อกี้นี่เองพี่เราบอกเฮ้ยเขาออกจากสภาเหรอแล้วไปเลยกับเธอนี่นะไปจังหวัดเลยเนี่ยนะแล้วมันจะมีแล้วเขาบอกใช่พี่เดี๋ยวก็กลับมานี่ถามพี่กองแล้วว่าเขาจะกลับมาทันไหมเนี่ยมันต้องทันนะ
ต้องทันก็ต้องนายกต้องมาปิดอะ
ใช่แล้วคือเวลาที่จะบินแกจะเตรียมตัวเลยนะคือนอนนอนเยอะๆ
อืม
คือไม่ทำอะไรเตรียมตัวเพื่อจะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จแล้วหนักกว่านั้นอีก คุณหมอพัฒน์เนี่ยก็จะเล่าให้ฟังด้วยความแบบ พี่เชื่อไหมอะไรจ๊ะ ตอนเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขอ่ะเพราะเป็น4 ปีนะตอนสมัยพลเอกประยุทธ์นะ4
อืม
ปี ขับเครื่องบินไปลงปุ๊บโอ้โห มากันเต็มเลยรพสตอธิบดีมาเต็มเลย
อ่า
มารับเต็มเลยเนาะก็ไม่ต้องไปหาที่อยู่อาศัยอีกแล้วก็ทางสาธารณสุขเขาจัดการให้ พอไม่เป็นสาธารณสุขมาเป็นมหาดไทยคราวนี้สาธารณสุขบวกกับมหาดไทยมันก็เต็มเลย
เยอะกว่าเดิมอีก
เยอะกว่าเดิมอีกเต็มเลยมหายิ่งมหาดไทยยิ่งเก่งเต็มเลยแต่พอตอนที่ถูกยึด
เออ
แล้วลาออกไปเป็นฝ่ายค้าน
เต็มเลยอยู่บ้านกันเต็มเลย
ถนนกว้างแบบไม่มีเลย ไม่มีสักคนมารับแกเลย
เออ
ไม่มีเลยคือต้องนั่งรถของโรงพยาบาลที่มารับอ่ะ
เออ
ไปด้วย เอาไปด้วย
แล้วไปนอนที่ไหน
นอนโรงพยาบาล
นอนโรงพยาบาลใช่ไหม
นอนโรงพยาบาล เต็มเลยนี่คือชีวิตคุณอนุทินในด้านหนึ่งนะคะกับโครงการหัวใจติดปีกนะคะ
เออเห็นเครื่องบินส่วนตัวเห็นM7เนี่ยนะ นึกถึงตอนที่เราไม่ได้นอนกันเลยนั่งเฝ้าไอ้จอเรดาร์นั่นน่ะ
ไอ้ M7 คนละเลยนะคนละภารกิจนะ
เออ คือภารกิจ ประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่น ใช่ไหม
อืมอืม
คนละเรื่องคนละราวเลยวิถีชีวิตของคนสองคนที่โอเคก็ร่ำรวย
อืม
เหมือนกันอยู่บนการเมืองเหมือนกันมีตำแหน่งแห่งที่เหมือนกันเป็นนายกเป็นอดีตนายกแต่ว่าคนหนึ่งเนี่ยใช้ความร่ำรวย
มีเครื่องบินเหมือนกัน อยู่กันเหมือนกัน
ไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้เพื่อส่วนตน
แตกต่างกัน
อีกคนหนึ่งก็คือรวยมันห้ามไม่ได้คนรวยอ่ะแต่ก็เอาตรงเนี้ยสิ่งที่ตัวเองมีมากกว่าคนอื่นมาเอื้อเฟื้อเจือจานแบ่งปันเพื่อนมนุษย์แล้วอย่างที่พี่ปองบอกเนี่ย12
ค่ะ อืมอืม
ปี13 ปีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องการสร้างภาพแล้ว
ใช่ทำมาตลอดเลยนะ
มันทำเป็นแบบกิจวัตรแล้ว
แล้วไม่เคยสักครั้งคือถ้าเขาอยู่เมืองไทยนะคะ
อืม
ถ้าเขาไม่อยู่เมืองไทยเนี่ยถ้าไม่อยู่เมืองไทย
อ่า
จะให้กัปตันมาบินให้
อ่า
ก็บิน12 ปีนี่ปีนี้เข้าปีที่12แล้วนะคะ ก็เอามาเล่าให้ฟังเพราะว่าเนื่องจากว่าพอดีเพื่อนอยู่ในนั้น <laughs> คือไม่มีจะไม่ได้เป็นเพื่อนคุณอนุทินแล้วไม่ได้สนิทกันแต่พอดีมีเพื่อนอยู่ในนั้น <laughs> อันนี้เพื่อนพัดที่สนิทกันมาก
เพื่อนเป็นหมอ
มีเพื่อนเป็นหมอเพื่อนเป็นหมอแล้วเพื่อนน่ารักมากนะวันก่อนนั้นพี่ดี้ เป็นโรคหัวใจพริ้วก็ได้หมอพัดกับคุณหมอที่โรงพยาบาลจุฬานี่แหละดูแลเขาขอบคุณนะคะแล้วก็เพื่อนพี่อีกคนหนึ่ง
อ่า
คุณประกิตอ่ะที่เคยเป็นอดีตบก.เนชั่นอ่ะก็ไปหาหมอพัดเหมือนกันก็ขอขอบคุณนะคะคือมีเพื่อนเป็นหมอแต่ฉันมีเพื่อนอ่ะเป็นเมาอ่ะ
อืม
<laughs> ก็จะไปหาหมอ <laughs> เพิ่งจะกินข้าวกับหมอพัดวันก่อนนี่เองลาสเวิลด์ แกตามมาตกใจอยู่ดีไปขึ้นศาลไม่เห็นบอกน้องเลย
อ่า
บอกจะไม่ต้องการน้องไปประกันเพราะบางทีใช้เพื่อนหมอไปประกันไงเพื่อนเป็นหมอไง
อ่า
ไปประกันหน่อยดิที่กันที่กลับออกมากินเหล้ากัน <laughs> วันนั้นมันจะไม่เห็นบอกเลยแต่ภรรยาเขามาภรรยาหมอพัฒน์เนี่ยมาเฝ้าอ่ะนะ
อืม
ขอบคุณมากอันนี้มาเล่าให้ฟังนะคะมาเล่าให้ฟังเพราะว่าพอดีมันเกิดขึ้นวันนี้พอดีนี่เป็นภารกิจหัวใจติดปีกไฟล์แรกหลังจากเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนะคะก็ยังคงทำต่อเนื่องไป ค่ะเอาละค่ะทีนี้เรามาดูล่าสุดเนี่ยนะคะ นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลซึ่งวันนี้ใส่หมวกนักบินในโครงการหัวใจติดปีกที่ทำร่วมกับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์มาเป็นเวลา10 กว่าปีแล้วนี่นะคะวันนี้ต้องออกจากสภาขับเครื่องบินพาคุณหมอพัฒน์จากโรงพยาบาลจุฬาไปที่จังหวัดเลยนะคะนี่ลงไปมากคนมาเต็มเลย <laughs>
<laughs>
ไม่เหมือนเที่ยวที่แล้วเลย
เออเรื่องที่แล้วไม่ได้เป็นนายก
<laughs> ไม่มีสักคนเลย
เออ
<laughs> วันนี้มาเต็มเลยเอาภาพตัดไปนะคะนักบินลงมาแล้วนะคะนี่คือบนเครื่องบินค่ะ บนเครื่องบินเลยนะนายกก็คือคนซ้ายมือนะคะขวามือคือนักบินผู้ช่วยนะคะนี่ค่ะนี่คือภาพในบนเครื่องบินเลยนะคะเครื่องบินของท่านนายกเองนะคะ
อ่า
แล้วก็ถัดไปค่ะนี่ลงจากเครื่องบินแล้วนะคะ ก็มีคนมาต้อนรับนะคะ แต่คาร์ลไม่มีเลยลงมาเองขึ้นรถโรงพยาบาล <laughs> นี่เครื่องบินของคุณอนุทินเครื่องบินเล็กอันนี้แหละค่ะ
อ่า
ซึ่งมีอย่างนี้ประมาณ2 ลำ
อืม
ประมาณนะ คือไม่รู้ว่าตอนหลังซื้อเพิ่มหรือเปล่านะแต่ว่ามีที่เคยเจอนะ2 ลำ2 ลำแล้วมีลำหนึ่งอ่ะ คุณอนุทินมีลำหนึ่งคุณอนุทินไปซื้อที่ต่างประเทศแล้วก็เที่ยวแรกที่คือไปดูว่าเขาประกอบเสร็จหรือยังพอเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณอนุทินก็บินมากับนักบินผู้ช่วยบินมาเองเอาเครื่องกลับมาเองเหมือนกับไปซื้อรถแล้วขับรถกลับบ้านอ่ะ
อืม ครับ
แกก็ซื้อเครื่องบินเสร็จแล้วก็เครื่องบินกลับมาเองก็ต้องไปลงที่คือเครื่องบินลำนั้นมันเป็นเครื่องบินที่ต้องลงหลายจุดหน่อยอ่ะกว่าจะถึงกรุงเทพอ่ะก็ <coughs> ลงประเทศนี้แล้วก็พักเสร็จแล้วก็ขึ้นบินอีกแล้วก็ลงประเทศนี้แล้วก็พักน่าจะลงสัก2
อืม
ประเทศมั้งถ้าจำไม่ผิดแล้วก็กลับมาถึงกรุงเทพ คือเขาชอบบินไงเขาชอบบินเป็นคนชอบขับเครื่องบินมาก แต่คิดดูไปซื้อเครื่องบินถึงเมืองนอกอ่ะแล้วบินเอากลับมาเอง
อาพากลับมาเองอ่า
ใช่ อันนี้จะเป็นลำใหญ่กว่านี้ ไปดูเรื่องของอาหารก่อนนะอาหารที่
แป๊บหนึ่งครับพี่ยังมีสามลำ
สามใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวรูปให้ดูพี่
ใช่ เล็กลำเล็กสองลำใหญ่หนึ่งอันนี้คือ SS ต้องดูที่ตัวเลขข้างเครื่องบินอันนี้ลำที่สองสีฟ้า นี่ลำนี้แหละลำนี้แหละที่ซื้อมาจากเมืองนอกแล้วขับกลับเอง ขับกลับมาเอ้งใช่
โอ
มีสามลำ อันนี้อยู่ในที่ขนงพระที่ขนงพระที่จอดเครื่องบิน ที่จอดเครื่องบิน
อันนี้ก็คือลำนี้ครับ
เจนนี่อ่ะตอนมีแฟนเป็นนักการเมืองขออนุญาตไม่เอ่ยนามอ่ะนะเจนนี่คุณเจนนี่ไปเล่นละครอยู่แถวนั้นอ่ะแถวเขาใหญ่อ่ะแล้วก็คุณอนุทินเจอเขาก็ความที่รู้จักกับนักการเมืองท่านนั้นน่ะนะคะก็บอกว่าเออเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวบินกลับไปส่งเจนนี่ก็ตกใจมากเลย <laughs> ออกจากกองถ่ายแล้วเลยขึ้นเครื่องบินแล้วก็กลับมาส่งที่ดอนเมืองอ่ะใช่ เก๋ๆ แล้วก็มีม้านะเป็นคนที่ขี่ม้า ขี่ม้า ขี่ม้าแล้วก็ขับเครื่องบิน แล้วก็มีลานโชว์แลนวีอ่ะที่ชานวีอ่ะชานวีนอกจากมีสนามกอล์ฟแล้วมีโรงแรมแล้วก็มีคอกม้าด้วย
อืม
ลูกสาวลูกชายขี่ม้าหมด ขี่ม้าหมดชอบขี่ม้า